ไปเชื่อนไป
ไม่ได้นะพี่ปื้มไม่ได้นะเมเชียนไม่ได้ไปกับเรานะเพราะว่า เมเชียนไปไม่ได้รถเราเต็มแล้วเห็นไหมของเราเต็มหลังรถเลย อ่ะน้องโปรดเอากระเป๋าสัมภาระขึ้นรถครับ ไปครับ พี่ปื้มเอากระเป๋าขึ้นรถเลย วันนี้เรากำลังจะเดินกลับต่างจังหวัดนะครับเดินทางไกลช่วงสงกรานต์นะครับเราไม่มีที่ว่างเหลือพอให้กับเมเชียนเดินทางไกลรวมถึงโรงแรมก็ไม่สามารถให้เจ้าหมาอันนี้เข้าโรงแรมได้ เราก็ไม่สามารถพาไปได้
แล้วปอจะเอามาเชี่ยนไปเดี๋ยวนะปอรักมาก มันอยู่ไม่ได้นะมันไม่มีคนดูแลใครจะให้อาหาร ไม่ปื้นเสียสละ คาซีให้เอง
งั้นพี่ปื้มไม่ต้องไปเหรอ
ใช่
ไม่ได้พี่ปื้มต้องไปพี่ปื้มต้องเดินทางไปต่างจังหวัด กับพ่อกับแม่น้องโปรดปะขึ้นรถกัน
เอางี้ไหม
เอายังไงครับ
พี่ปื้มอ่ะ จะอยู่ที่นี่เองอยู่กับไม่เชื่อเอง
ไม่ได้ครับพี่ปื้มต้องมีคนดูแลมีพ่อแม่ดูแลไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เมเชียน อยู่บ้านดูแลตัวเองดีๆนะอย่าเป็นเด็กดื้อนะ พ่อ เป็นอะไรครับพี่ปื้ม
จะเอาไม่เชื่อไปด้วย
เมเชียนไปไม่ได้จริงๆลูก
ไปได้
ดูสิเมเชียนน้ำตาไหลเลยไม่ต้องร้องนะ เมเชียนเป็นเด็กดีนะอยู่บ้านตัวเดียวกับมาเชลนะ
ไหลจริงไหลจริง ลูกขอร้อง
ขอร้องอะไรครับ
เอามาเชี่ยนไปเถอะ
ไม่ได้จริงๆไปเมเชียนเราจะไปละเราจะเดินทางละไปแม่ครับขึ้นรถกัน
บาย
โอเคปิดประตูเรียบร้อยไป เด็กๆเดินทางไกลต่างจังหวัดกัน คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยตอนเดินทาง ขับรถจะได้ปลอดภัยเด็กๆพร้อมกันยังครับ อืมเด็กๆเป็นอะไรไม่ตอบเลย อืมว่าแต่ทำไมเด็กเงียบจังเลยก็เพิ่งขึ้นรถมาตะกี้นี่นะ ทำไมเงียบไม่ตอบไม่อะไรเลยนะ พี่ปื้มน้องปอดได้ยินไหมเนี่ย อ้าวพี่ปื้ม น้องปอดแย่แล้วเราลืมพาพี่ปื้มกับน้องโปรดขึ้นรถมาเหรอเนี่ยโอ้ยไปรับพี่ปื้มกับน้องโปรดด่วนเลย
ป้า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 คือพี่ปื้มน้องปอด พี่ปื้มกับน้องปอดกับเมเจอร์ยังไม่ได้ขึ้นรถไปเลย
แย่แล้วแย่แล้วพี่ปื้มน้องโปรด แย่แล้ว
พ่อลืมพี่ปื้มได้ไง
แย่แล้วขอโทษครับเด็กๆมาเลยมาเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวพี่ปื้ม พ่อบอกแล้วครับ เมเชียนไปด้วยไม่ได้ ปล่อยเมเชียนเข้าบ้านไปเลยให้อยู่กับเจ้าโจเจ้ามาแชลเลย วันนี้เราจะต้องลาเจ้าเมเชียนไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะ ล่ำลากันปะจุ๊บกันหน่อยไปเร็ว bye bye นะเมเชียนล่ำลาครั้งสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ ลืมพี่ปื้ม <laughs> ลืมน้องโปรดไปแล้วนะเมเชียน เป็นเด็กดีนะ ไปแล้วนะ bye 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 นะเมเชียน น้องโปรดไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวเมเชียนก็ดูแลตัวเองได้ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ปื้มไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาพี่ปื้มไม่เอา ไม่ได้ ไม่ได้ไปเถอะ พี่ปื้ม รักเขาใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรลูกไปไปไป
ไอ้เอาจะเอา
ไม่ได้ครับ ไปเถอะไม่เป็นไรขึ้นรถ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  เมเชียอยู่กับมาเชลได้ไปแล้วไปเร็ว เมเมเชียอยู่กับมาเชลได้ไปแล้วไปเร็ว พี่ปื้มไม่ต้องร้องไห้ขึ้นรถ
ไม่ไปเชี่ยนะ
พี่ปื้มเสียใจมากเลยแต่เราจำเป็นจริงๆที่พาไปไม่ได้นะ
ไม่เชื่อนะ
ไม่ได้ครับพี่ปื้ม
ไม่เชื่อ
เราล่ำลาเขาแล้วลูกไป
ไม่เอาไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อนะ อืม พ่อหยุดแนวนี้เลย
ฮะ
เอาไม่เชียนมา
เด็กๆเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพี่ปื้มถ้าเราเอาไปอ่ะพี่ปื้มดูแลได้ไหม
ได
เอานั่ง้บนตักพี่ปื้มไปเลยได้ไหมเราไม่มีที่เหลือให้เมเชียนแล้วต้องนั่งตักพี่ปื้มไปเท่านั้นนะ
จะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปื้มนั่งตรงกลางให้เมเชียนนั่งขาชีดปื้มเลย
ไม่ได้ครับพี่ปื้มต้องนั่งคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยนะแต่พาเมเชียนนั่งตักไปด้วยได้ไหม
จริงเหรอได้สิ
งั้นเรากลับไปรับเมเชียนกันป่านนี้เมเชียนเหงาแย่แล้ว เมเชียนพ่อมารับแล้ว เมเชียนมาเร็ว มาเร็ว พ่อมารับแล้ว โอ้ คิดถึงใช่ไหมไปเดินทางกลับต่างจังหวัดกันมาแล้วเมเชียนมาแล้วไหนใครจะให้ได้นั่งตัก เอาเลยหูตัวใหญ่เป็นหมูขนาดนี้อุ้มไหวเหรอ โอ้ ด้วยความเด็กๆรักหมานะครับเราจำใจต้องพาเมเชียนกลับศรีสะเกษด้วยนะโอ้โหรักพี่ปื้มเลยเหรอ โอ้โหทำไมอ่ะนอนนิ่งเลยอ่ะ เมื่อกี้เหงามะเราจะพานายกลับศรีสะเกษด้วยนะไม่ต้องเหงานะส่วนมาเชลมาเชลมีพี่ดูแลอยู่ที่บ้านนะส่วนเมเชียนเป็นหมาเล็กเราเอากลับด้วยแล้วกันเนาะ ไปเมเชียนเดินทางกันครับ
นั่งนั่ง
เด็กๆเมเชียนนั่งดีไหมครับ
ดีมากเลย
น่ารักมากเลยใช่ไหม ก็กลับรถก่อนนะ
โอเคถึงแล้วไมเชียน
ถึงไหนครับนี่ยังอยู่บ้านเราอยู่เลย <laughs> อ้าวคลิปนี้เป็นเพียงละครสั้นนะครับอ้าว
นั่นแล้ว
แล้วก็การเดินทาง วันสงกรานต์นี้ขอให้เพื่อนๆเดินทางโดย
แม่เชียมเด็ก
ปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะพาเมเชียนกลับต่างจังหวัดจริงๆด้วยนะ แต่เราก็ไม่ได้ไปรถเรานะครับเพราะว่าเราต้องแวะหลายจังหวัดให้เมเชียนไปรถตานะครับคอยติดตามคลิปด้วยนะครับว่าเมเชียนจะไปเที่ยวนาครั้งแรกจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย